ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางฟ้ามีตาเดือนนี้ไม่ธรรมดา ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มนางฟ้ามีตาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายดวงชะตาจะเปิด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี จะเฮงจะรวยจะปังจะประสบความสำเร็จจะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญและตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนเพราะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจะหนักจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้สังเกตในดวงชะตานี้ดวงชะตานี้ไขก็ฉุดท่านไม่อยู่จะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ได้รับข่าวดีด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาบดเดบดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ สังเกตในดวงนี้นะผมให้ท่านตั้งมั่นในดวงชะตาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่สังเกตในโชคชะตาดวงชะตานี้นะผม นางฟ้าเข้ามาด้วยบุญกุศลวาสนานับเดือนนี้ไม่ธรรมดาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค
ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ ด้านการงาน ความก้าวหน้าที่ต้องใช้สติและความอดทน การงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เหมือนการเดินบนเส้นทางที่มีทั้งดอกไม้และโกรดหิน คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยความเหนื่อยล้า หรือมีงานค้างค้างจากเดือนที่แล้ว แต่ไม่นานสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลาย ดาวเสาร์ในเรือนที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน ชี้ให้เห็นว่าคุณต้องลงมือจัดระเบียบงานที่วุ่นวายให้เป็นระบอบ บางคนอาจจะต้องแบกรับงานของคนอื่น หรือต้องแก้ปัญหาที่คนอื่นก่อไว้ อย่างไรก็ตาม ดาวพุธที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งที่ดี จะช่วยให้พฤษภมีไหวพริบในการสื่อสาร แนะนำให้ใช้การพูดคุยในการแก้ปัญหามากกว่าการลงไม้ลงมือ คุณจะพบว่าคำพูดที่มาจากความตั้งใจจริง สามารถเปลี่ยนใจหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงานที่ยากจะเข้าหาได้ ตัวอย่างสถานการณ์ หากคุณทำงานในบริษัทเอกชน อาจได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทายเกินความเคยชิน เช่น ต้องนำเสนอโปรเจกต์กับลูกค้ารายใหญ่ แม้คุณจะรู้สึกกดดัน แต่ถ้าจัดระบบดี พูดอย่างมั่นใจและจริงใจ จะสามารถปิดดีลนั้นได้อย่างงดงาม สำหรับคนที่ทำงานราชการ หรือองค์กรที่มีระบบขั้นตอนเยอะ กลางเดือนจะมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลง หรือประกาศภายในที่มีผลต่อหน้าที่คุณโดยตรง ซึ่งถือเป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถของคุณในสายตาผู้ใหญ่ คำแนะนำ พกเครื่องรางเกี่ยวกับเสือ หรือปิ่นโตทองเหลือง จะช่วยเสริมอำนาจในการพูด และดึงดูดความน่าเชื่อถือในที่ทำงาน หากมีงานต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือเจรจา แนะนำให้เริ่มในวันพุธหรือวันศุกร์ จะส่งเสริมพลังวีนัสและพุธ ด้านการเงิน ใช้จ่ายอย่างมีแผนจะรวยอย่างมั่นคง พฤษภในเดือนนี้จะรู้สึกเหมือนมีช่องทางรายได้ เปิดออกมาอย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีความสามารถพิเศษ เช่น งานฝ่ามือ การพูด การให้คำปรึกษา การวางแผนการเงิน หรือแม้แต่การขายของออนไลน์ พลังจากดาวศุกร์จะส่งผลให้พฤษภมีเสน่ห์ในการขาย การโน้มน้าว หรือการให้บริการลูกค้าแบบตรงไปตรงมา อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนระยะสั้น หรือการเล่นหุ้นเสี่ยงๆ หากคุณมีแผนจะเริ่มอะไรใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ควรวางแผนให้รอบคอบ เช่น เปิดบัญชีออมเงินเพิ่ม ลงทุนในกองทุนระยะยาว หรือเก็บไว้ในทรัพย์สินที่มีมูลค่า เช่น ทองคำหรือของสะสม ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโบนัส ปรับเงินเดือน หรือมีลูกค้าประจำที่แนะนำลูกค้าใหม่มาให้ บางคนมีเกณฑ์ได้เงินจากการขายของมือสอง หรือจากของสะสมที่ไม่คิดว่าจะมีมูลค่า อย่างเช่น ตุ๊กตาเก่าที่อยู่ในบ้าน กลับกลายเป็นของหายากในหมู่คนสะสม ระวังการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความสวยงาม หรือความอยากได้เฉพาะหน้า เช่น ซื้อของแพงเพราะเห็นว่าเป็นเทรนด์ แนะนำให้ถามตัวเองก่อนว่า ใช้แล้วคุ้มกับความสุขที่ได้รับหรือไม่ คำแนะนำ สีเงินหรือสีเขียวอ่อนจะช่วยเรียกทรัพย์ในเดือนนี้ การทำบุญปล่อยปลา หรือช่วยเหลือเด็กยากไร้ จะเสริมดวงการเงิน และเปิดช่องทางรายได้ใหม่ ด้านความรัก อบอุ่นแต่ต้องเปิดใจให้กันมากขึ้น ในด้านความรักชาวราศีพฤษภมีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ให้มั่นคง แต่ไม่หวือหวา คนมีคู่แล้วจะรู้สึกว่าความรักคล้ายกับอ้อมกอดยามค่ำคืน อุ่นใจแต่ไม่เร่าร้อน บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อเล็กน้อย เพราะต่างฝ่ายต่างอยู่ในโลกของตัวเอง แนะนำให้ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อพากันออกเดินทางไกลๆ หรือมีกิจกรรมที่ได้หัวเราะร่วมกัน เพื่อกระตุ้นความรู้สึกสดใสเหมือนวันแรก สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณจะมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้คนรอบข้างเริ่มหันมาสนใจ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงเดียวกัน เช่น เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่า หรือคนที่เคยเจอกันในกลุ่มสังคมออนไลน์ อย่าแปลกใจหากมีคนชวนคุณไปกินข้าว หรือชวนพูดคุยมากขึ้น ตัวอย่างสถานการณ์ หญิงราศีพฤษภที่เคยรู้สึกว่าไม่มีใครมอง เหลือบไปเห็นว่ามีเพื่อนเก่าสมัยเรียนส่งข้อความมาทักทายและชวนคุยเรื่องสมัยก่อน จนรู้สึกว่าหัวใจกลับมากรุมกรีบอีกครั้ง คำแนะนำ สวมเสื้อผ้าสีชมพูอ่อนหรือครีมในวันศุกร์เพื่อเสริมเสน่ห์หลีกเลี่ยงการพูดตัดพ้อหรือประชดประชัน หากต้องการพูดความรู้สึก ควรใช้วิธีอ้อมๆด้วยถ้อยคำที่ละมุน โชคลาภและคำแนะนำพิเศษ โอกาสอยู่ใกล้แค่เอื้อม เดือนนี้พฤษภมีเกณฑ์ได้รับโชคเล็กๆจากของกิน ของฝากหรือการเดินทาง เช่น ได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่ ได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากการร่วมกิจกรรม หรือได้เดินทางแบบฟลุกที่เปิดโอกาสใหม่ในชีวิต หากคุณมีธุรกิจหรือกิจการส่วนตัว โอกาสที่ลูกค้าจะบอกต่อกันปากต่อปาก หรือรีวิวที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ จะกลายเป็นประตูแห่งโชคลาภครั้งใหม่ เลขที่โดดเด่น สอง หก แปด วันโชคดี วันศุกร์ และวันอาทิตย์ สิ่งเสริมดวง พกหินโรสควอตซ์ไว้ในกระเป๋า หรือวางไว้ใกล้เตียงนอน จะเสริมพลังใจและดูดความรัก สรุปส่งท้าย เดือนแห่งการสร้างรากฐานที่มั่นคง แม้จะไม่มีเรื่องหวือหวาแบบดราม่าหรือเปรี้ยงปร้างแบบภาพยนตร์ แต่เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นเดือนที่ค่อยๆ เติมเต็มชีวิต ด้วยความมั่นคง ความเข้าใจตนเอง และการวางแผนระยะยาว ดวงชะตาบอกว่า หากคุณไม่เร่ง แต่ไม่หยุดเดิน คุณจะถึงจุดหมายได้แน่นอน ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณก้าวช้าๆ อย่างมั่นคง พร้อมรอยยิ้มและหัวใจที่อบอุ่นนะครับ